ดวงชะตาของชาวราศีธาตุน้ำซึ่งได้แก่ชาวราศีกรกฎ ชาวราศีพิจิก และก็ชาวราศีมีน ประจำเดือนกันยายนนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ สวัสดีครับชาวราศีธาตุน้ำกรกฎพิจิก และก็ราศีมีนนะครับกลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับกับการทำนายไพ่ยิปซีนั่นเองครับประจำเดือนกันยายนนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับมาเริ่มต้นกันเลยดีกว่าในเรื่องราวเกี่ยวกับการงานของคุณนะครับว่าในเดือนกันยายนนี้ของชาวราศีธาตุน้ำนะครับกรกฎพิจิกมีนจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ไพ่ใบแรกปรากฏขึ้นมา ไพ่ใบที่สอง และก็ไพ่ใบที่สามปรากฏขึ้นนะครับถือว่านะครับเรื่องราวเกี่ยวกับการงานของชาวราศีธาตุน้ำในเดือนกันยายนนี้มีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นอยู่นะครับเรียกได้ว่านะครับในช่วงของต้นเดือนอาจจะเจอจุดติดขัดได้บ้างอาจจะเจอปัญหาและก็อุปสรรคเกิดขึ้นได้นะครับจากไพ่ใบนี้นั่นเองเพราะไพ่ใบนี้สื่อถึงในรูปแบบของการที่เรียกว่าอาจจะมีเรื่องราวของการขัดแย้งอุปสรรคและก็ปัญหาต่างๆให้คุณต้องฝ่าฟันอยู่แต่สุดท้ายนะครับมันก็จะสามารถเอาตัวรอดไปได้เรียกได้ว่านะครับในเดือนนี้ถ้าเกิดคุณนะครับรู้สึกถึงในเรื่องราวของการอึดอัดติดขัดอะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดคุณร้องขอความยุติธรรมจากผู้หลักผู้ใหญ่แล้วแล้วก็คุณก็จะได้รับสิ่งนั้นเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเรียกได้ว่าในเดือนนี้นะครับถึงแม้จะมีเรื่องราวของอุปสรรคและก็ปัญหาให้คุณต้องแก้ไขและก็มีเรื่องราวของการขัดแย้งกันเกิดขึ้นได้ไม่ว่าจะเป็นในเพื่อนร่วมงานหรือขัดแย้งจากลูกค้าหรือความไม่เข้าใจกันอะไรสักอย่างเกี่ยวกับการทำงานก็ได้เช่นเดียวกันหรือออเดอร์นะครับอาจจะไม่ได้เป็นไปตามเป้าหมายสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็ได้เช่นเดียวกันแต่สุดท้ายแล้วนะครับมันก็จะเป็นสภาวะที่เกิดขึ้นเพียงครู่ครู่ชั่วยามชั่วคราวเท่านั้นเพราะว่านะครับปัญหาต่างๆสุดท้ายถ้าเกิดติดขัดหรืออะไรก็แล้วแต่ก็จะได้รับการช่วยเหลือและก็สุดท้ายเรื่องราวของการคลี่คลายก็จะเข้ามาสู่ธุรกิจของคุณหรือรูปแบบของการงานของคุณก็จะเริ่มดีขึ้นนั่นเองครับ ต่อมานะครับไพ่ใบที่สองก็สื่อถึงในรูปแบบของความสำเร็จเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันเรียกได้ว่านะครับไพ่ใบที่สองนะครับจะมีรูปแบบของการงานที่จะประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้แล้วจึงต้องบอกว่านะครับในช่วงกลางเดือนของคุณนะครับจะเริ่มมีเรื่องราวดีๆการงานของคุณจะเริ่มคลี่คลายปัญหาลงไปการงานของคุณจะเริ่มขับเคลื่อนลงไปได้คุณจะเริ่มมีทางออกเกี่ยวกับการแก้ปัญหาทุกๆอย่างไปได้อย่างดีเลยทีเดียวล่ะครับเรียกได้ว่านะครับช่วงกลางเดือนการงานของคุณก็จะเริ่มนะครับมีสิ่งดีๆเข้ามาและคุณก็จะเห็นโอกาสสิ่งที่จะเป็นอนาคตเกี่ยวกับการงานของคุณที่คุณจะต่อยอดได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับทำให้นะครับส่งผลถึงคนที่อยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในเดือนนี้ คุณจะมีโอกาสนั้นนะครับที่คุณจะได้รับนั่นเอง เพราะเรียกได้ว่านะครับในเดือนนี้ของคุณนั้นคุณจะมี vision หรือวิสัยทัศน์ที่ดี หรืออยากจะประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้นะครับในช่วงเวลานี้ คุณจะเริ่มมีไฟขับเคลื่อนเกี่ยวกับการทำงานเป็นอย่างดี ทุกสิ่งทุกอย่างจะเริ่มลงตัว ผู้ใหญ่ก็ให้การสนับสนุนนะครับมีความก้าวหน้าเกิดขึ้น ถึงแม้ความก้าวหน้าจะไม่เป็นชิ้นเป็นอันสักทีเดียว แต่ก็สร้างความหวังให้กับคุณได้นั่นเองครับสำหรับในเดือนนี้นะครับจึงเรียกได้ว่านะครับในช่วงกลางเดือนก็ถือว่าเป็นจุดที่ลงตัวเลยทีเดียวครับของชาวราศีธาตุน้ำนะครับให้คุณได้เห็นถึงโอกาส ให้คุณได้เห็นถึงเรื่องราวของการที่คุณจะไปต่อได้ เกี่ยวกับธุรกิจและก็การงานของคุณนั่นเองครับ ต่อมานะครับมาดูกันต่อในไพ่ใบที่สามของคุณกันนะครับ สำหรับไพ่ใบนี้ของคุณสื่อถึงในรูปแบบของการที่เรียกว่าคุณจะพบเจอกับอุปสรรคเข้ามาก็จริงนะครับในช่วงปลายเดือน แต่ทุกสิ่งทุกอย่างของคุณคุณก็จะสามารถฝ่าฟันไปได้อย่างแน่นอนกันเลยทีเดียว แล้วก็ในช่วงปลายเดือนอาจจะเจอภาวะกดดันอึดอัดนิดนึงนะครับเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่จะมาจ้ำจี้ช่ำชัยให้คุณรู้สึกอึดอัดใจได้ดูได้อยู่เช่นเดียวกันนะครับแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องใหญ่ หรือเรื่องที่ทำให้คุณต้องกดดันอะไรมากมายสักขนาดนั้น เพราะสุดท้ายแล้วนะครับคุณก็มีความสำเร็จให้คุณได้เจออยู่ดีแหละครับ เพราะว่านะครับไพ่ใบนี้ก็สื่อถึงในรูปแบบของการงานที่สำเร็จได้ตามเป้าหมาย ถึงแม้จะมีเรื่องราวของการกดดันจากผู้ใหญ่ หรือเจ้านายเกิดขึ้นได้ด้วยนะครับ หรือถ้าเกิดเป็นงานธุรกิจส่วนตัวก็เรียกได้ว่าอาจจะมีความอึดอัด ภาวะกดดันจากลูกค้าได้อยู่ แต่สุดท้ายทุกสิ่งทุกอย่างก็จะสำเร็จไปตามเป้าหมายของคุณได้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองครับ จึงเรียกได้ว่านะครับการงานของคุณนะครับสำหรับชาวราศีธาตุน้ำในเดือนกันยายนนี้ก็ถือว่านะครับชีวิตด้านการงานของคุณลงตัวกันอยู่นะครับสามารถขับเคลื่อนไปได้ อุปสรรคปัญหาต่างๆ มีเข้ามาเป็นเรื่องปกติธรรมดา แต่สุดท้ายมันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องใหญ่ ให้คุณต้องเผชิญและก็หาทางออกไม่ได้นั่นเองครับภาพรวมนะครับก็ถือว่าอาจจะมีอุปสรรคบ้างนะครับในช่วงต้นเดือนแล้วก็ปลายเดือน แต่สุดท้ายมันก็ไม่ใช่เป็นปัญหาใหญ่อะไรนะครับที่คุณจะก้าวผ่านไม่ได้นั่นเองครับสุดท้ายคุณก็จะสามารถก้าวผ่านแล้วก็คลี่คลายทุกๆ อุปสรรค และก็ทุกๆปัญหาเรื่องการงานของคุณผ่านพ้นไปได้นั่นเองครับ ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องการเงินของชาวราศีธาตุน้ำกันบ้างนะครับ สำหรับการเงินของชาวราศีธาตุน้ำประจำเดือนกันยายนนี้นะครับ ไพ่ใบแรกปรากฏขึ้น ไพ่ใบที่สอง และก็ไพ่ใบที่สามก็ถือว่าการเงินของคุณมีจุดดีๆเกิดขึ้นในทุกๆใบกันเลยทีเดียวครับเรียกได้ว่านะครับในเดือนนี้การการเงินของคุณนะครับลงตัวกันอย่างยิ่งเลยทีเดียวใครคาดหวังความสำเร็จความก้าวหน้าเกี่ยวกับด้านการเงินอยู่คุณจะสุขและคุณก็จะสมหวังเกี่ยวกับการเงินที่คุณจะได้รับนั่นเองครับนะครับถ้าเกิดคุณต้องการนะครับความช่วยเหลือด้านการเงินหรือเงินที่คุณรอคอยอยู่ถึงเวลาแล้วล่ะครับที่คุณจะได้รับสิ่งนั้นเกิดขึ้นนะครับใครคาดหวังเงินก้อนใหญ่เงินก้อนโตเงินช่วยเหลือเงินเก็บตกเงินค่าคอมมิชชั่นหรือเงินอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นรายได้พิเศษแล้วล่ะก็ สำหรับในช่วงต้นเดือนของคุณโดดเด่นซะเหลือเกินหรือมีความสำเร็จให้คุณนะครับมีเรื่องราวการเงินที่ดีเกิดขึ้นได้นั่นเองครับถ้าเกิดใครนะครับก่อนหน้านี้มีอุปสรรคปัญหาอยู่เกี่ยวกับด้านการเงินของคุณเรียกได้ว่านะครับคุณก็จะสามารถคลี่คลายทุกๆปัญหาผ่านพ้นไปได้เงินในเดือนนี้ของคุณก็สามารถหมุนเงินทันแล้วก็มีเรื่องราวของเงินพิเศษเข้ามาทำให้คุณมีโบนัสอะไรต่างๆที่ดีๆเกี่ยวกับการเงินได้ด้วยเช่นเดียวกันส่งผลทำให้การเงินของคุณในช่วงต้นเดือนถือว่าเป็นจุดที่ลงตัวอย่างมากๆกันเลยทีเดียวแหละครับ สำหรับไพ่ใบที่สองเกี่ยวกับการเงินของคุณก็ถือว่ายังลงตัวอยู่นะครับถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคมาบ้างนะครับเรื่องรายจ่ายนะครับแต่ก็คุณก็เอาอยู่ในทุกๆสถานการณ์นั่นเองไพ่ใบนี้สื่อถึงในรูปแบบถึงแม้จะมีอุปสรรคอยู่รายจ่ายเข้ามาอยู่นะครับในช่วงกลางเดือนแต่มันก็สามารถที่จะคลี่คลายทุกๆปัญหาให้ผ่านพ้นไปได้นะครับได้ด้วยดีเลยทีเดียวเพราะว่าไพ่ใบนี้ถือว่านะครับอุปสรรคต่างๆผ่านพ้นไปได้หรือปัญหาต่างๆเกี่ยวกับภาวะการเงินของคุณก็สามารถเจอทางออกเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองครับส่งผลทำให้กลางเดือนของคุณนะครับถึงแม้จะมีภาวะอึดอัดบ้างเกี่ยวกับการเงินแต่ก็ไม่ใช่เป็นเรื่องใหญ่และสุดท้ายคุณก็จะสามารถฝ่าฟันทุกๆปัญหาเกี่ยวกับการเงินให้พ้นไปได้อย่างแน่นอนนั่นเองครับต่อมานะครับในช่วงปลายเดือนของคุณกันบ้างนะครับไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นนั่นหมายความว่าคุณมีเกณฑ์การที่จะได้รับการเฉลิมฉลองเกิดขึ้นเกี่ยวกับการเงินของคุณเรียกได้ว่าใครคาดหวังเกี่ยวกับโชคลาภแล้วแล้วก็ในเดือนนี้มีเกณฑ์การที่คุณจะได้โชคลาภเกิดขึ้นนะครับสำหรับในช่วงปลายเดือนนั่นเองครับเรียกได้ว่านะครับในช่วงนี้ของคุณนั้นในเดือนนี้นะครับก็ถือว่าเรื่องราวของโชคลาภก็โดดเด่นกันเลยทีเดียวครับเพราะไพ่ใบนี้สื่อถึงในเรื่องราวของการที่เรียกว่าจะได้รับการเฉลิมฉลองหรือมีเรื่องราวของการเงินแบบฟลุกๆเกิดขึ้นไพ่ใบแรกก็สื่อถึงในรูปแบบของการเงินที่จะประสบความสำเร็จแบบการที่เรียกว่าอยู่ๆมีคนจับยัดมาให้หรืออยู่ๆมีเรื่องราวของการเงินที่มาส่งมอบให้คุณแบบเหลือเชื่อได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องราวเกี่ยวกับการลุ้นด้านการเงินเกี่ยวกับฟลุกๆก็มีอะไรให้คุณได้ลุ้นได้เกิดขึ้นนั่นเองครับสำหรับในเดือนนี้และก็นะครับไพ่ใบนี้ยังสื่อถึงในรูปแบบของการได้รับการเฉลิมฉลองเกิดขึ้นหรืออีกมุมนึงก็จะเป็นลักษณะของการที่คุณอาจจะมีเกณฑ์การใช้จ่ายเงินไปกับของฟุ่มเฟือยของฟุ้งเฟ้อของไม่จำเป็นหรือนะครับมีเกณฑ์การที่คุณจะใช้เงินกับการท่องเที่ยวเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันเรียกได้ว่านะครับในช่วงของปลายเดือนของคุณนั้นคุณก็จะมีความสุขกับการได้ใช้เงินกันอย่างเต็มที่กันเลยทีเดียวหรือมีเงินให้คุณเข้ามานะครับทำให้คุณได้เฉลิมฉลองเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองครับส่งผลทำให้นะครับในเดือนนี้ของชาวราศีธาตุน้ำในประจำเดือนกันยายนนะครับต้องบอกว่าการเงินของคุณลงตัวกันเลยทีเดียวครับตั้งแต่ต้นเดือนกลางเดือนปลายเดือนดีตลอดทั้งเดือนกันเลยทีเดียวมีเรื่องราวฟลุกๆเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นใครคาดหวังเกี่ยวกับลาภลอยหรือโชคลาภแล้วก็ในเดือนนี้คุณก็มีเกณฑ์ได้รับสิ่งนั้นเช่นเดียวกันนะครับและก็ที่สำคัญที่สุดคุณจะมีเกณฑ์การใช้จ่ายเงินอย่างมีความสุขเกิดขึ้นได้ด้วยเลยทีเดียวล่ะครับทำให้ในเดือนนี้ของคุณนะครับถือว่าการเงินลงตัวกันเป็นอย่างดีกันเลยทีเดียวต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องเกี่ยวกับความรักของคุณกันบ้างนะครับ สำหรับความรักของชาวราศีธาตุน้ำนะครับในเดือนกันยายนนี้ ไพ่ใบแรก ใบที่สอง และก็ใบที่สามถือว่าความรักของชาวราศีธาตุน้ำในเดือนนี้ลงตัวกันเลยทีเดียวครับมีเรื่องราวดีๆให้คุณได้สุขและก็สมหวังอย่างเต็มพิกัดอย่างเต็มที่กันเลยทีเดียวครับเรียกได้ว่านะครับในเดือนนี้ตั้งแต่ต้นเดือนกลางเดือนปลายเดือน perfect ตลอดทั้งเดือนกันเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นคนโสดอยู่นะครับในเดือนนี้คุณมีลุ้นกับการคุณจะได้พบเจอกับสิ่งที่ดีเกิดขึ้นหรือเรื่องราวความรักที่จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีครับใครคาดหวังนะครับเกี่ยวกับความรักใหม่ก็จะได้ความรักที่จะทำให้คุณมีความสุขอย่างมากมายเลยทีเดียวตั้งแต่ต้นเดือนกลางเดือนและปลายเดือนนะครับคนโสดอยู่ลุ้นได้ตลอดทั้งเดือนส่วนสำหรับใครที่มีแฟนอยู่แล้วหรือมีคู่อยู่แล้วก็ถือว่าในเดือนนี้เป็นเรื่องราวที่ดีๆเกิดขึ้นนะครับให้คุณได้เผชิญนะครับโดยเฉพาะใครที่คาดหวังเกี่ยวกับในเรื่องราวของลูกหรือบุตรโดดเด่นซะเหลือเกินนะครับที่คุณจะได้รับสิ่งนั้นเกิดขึ้นหรือเรียกว่าจะมีเกณฑ์การตั้งครรภ์หรือได้รับข่าวดีเกี่ยวกับในเรื่องของบุตรเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าไพ่ใบที่สองก็สื่อถึงในเรื่องราวของบุตรไพ่ใบแรกก็เกี่ยวข้องกับบุตรนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับเด็กนะครับก็จะมีเกณฑ์การที่คุณจะได้รับความสุขหรือความสมหวังเกิดขึ้นเกี่ยวกับคนที่อยากจะมีบุตรในเดือนนี้นั่นเองหรือนะครับอาจจะเป็นลักษณะของการที่เรียกว่าใครคิดจะพัฒนาความสัมพันธ์หรือวางแผนเกี่ยวกับอนาคตในการที่จะมีความสัมพันธ์ก้าวหน้าขึ้นเกิดขึ้นในเดือนนี้ก็จะมีรูปแบบของการได้รับความก้าวหน้าและความสัมพันธ์ก็พัฒนากันอย่างมากมายกันเลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่าในเดือนนี้ของคุณนะครับมีความสุขความสมบูรณ์และก็ความบริบูรณ์สุดๆเลยนะครับเกี่ยวกับความรักนั่นเองนะครับในช่วงกลางเดือนนะครับก็ถือว่ามีเรื่องราวดีๆอย่างเต็มที่ให้คุณได้เฉลิมฉลองเกี่ยวกับความรักเกิดขึ้นมีเกณฑ์การท่องเที่ยวกับคู่รักอย่างสนุกสนานเกิดขึ้นมีเกณฑ์การเข้าอกเข้าใจกันระหว่างคุณกับคู่รักนะครับมีเกณฑ์การพัฒนาความสัมพันธ์กับคู่รักอย่างมากมายกันเลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่าไพ่ใบนี้สื่อถึงในรูปแบบของความสุขสมบูรณ์แบบเต็มพิกัดกันเลยทีเดียวเกี่ยวกับความรักนั่นเองใครคาดหวังเกี่ยวกับบุตรนะครับก็สามารถสุขสมหวังนะครับเพราะว่านะครับไพ่ที่เกี่ยวข้องกันกับการตั้งครรภ์มีถึงสองใบกันเลยทีเดียวนะครับส่งผลทำให้คนที่คาดหวังเกี่ยวกับในเรื่องบุตรนะครับในเดือนกันยายนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่เด่นของชาวราศีธาตุน้ำกันเลยทีเดียวนะครับส่วนในช่วงของปลายเดือนคุณก็จะมีเกณฑ์การได้รับของขวัญของฝากที่ถูกอกถูกใจจากคนที่คุณรักได้ด้วยเช่นเดียวกันมีเซอร์ไพรส์มีเรื่องราวดีๆจากคนที่คุณรักนะครับหรือในช่วงของปลายเดือนคุณก็จะมีความสุขความบริบูรณ์เกี่ยวกับความรักที่ชื่นมื่นเกิดขึ้นกับการท่องเที่ยวและนะครับอาจจะหมายถึงว่าคนรักของคุณจะมีความสำเร็จอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในชีวิตของเขาได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับฉะนั้นนะครับต้องบอกว่า ความรักของชาวราศีธาตุน้ำในเดือนกันยายนนี้ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีมากๆเลยทีเดียว ลงตัวมากๆกันเลยทีเดียวตลอดทั้งเดือนนั่นเองครับ และนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีธาตุน้ำซึ่งได้แก่ชาวราศีกรกฎ ชาวราศีมีน และก็ชาวราศีพิจิก ประจำเดือนกันยายนนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าในเดือนกันยายนนี้ของชาวราศีธาตุน้ำถือว่าเป็นจุดที่คุณจะเริ่มมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นนะครับ การเงินอาจจะมีเรื่องราวของอุปสรรคบ้าง มีรายจ่ายบ้าง แต่สุดท้ายการเงินของคุณก็ถือว่าโดดเด่นกันเลยทีเดียว มีเรื่องราวการเงินที่ขยับขยายเพิ่มเติมขึ้นได้บ้างนะครับ หรือมีเรื่องราวของการที่จะเห็นลู่ทางเห็นช่องทางการเจริญเติบโตด้านการเงินได้อยู่ ความรักก็เช่นเดียวกันครับ ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างสูงกันเลยทีเดียว การงานก็มีความก้าวหน้า ใครคาดหวังงานใหม่ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็จะมีเกณฑ์การได้รับความสำเร็จเกิดขึ้น อาจจะมีความกดดันบ้าง อาจจะมีความอึดอัดบ้าง แต่สุดท้ายมันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องใหญ่ของคุณนะครับสำหรับในเดือนนี้ ฉะนั้นนะครับเรียกได้ว่าชาวราศีธาตุน้ำประจำเดือนกันยายนนี้ ถือว่าเป็นเดือนที่ดีมากๆเลยทีเดียวครับสำหรับชาวราศีธาตุน้ำกรกฎพิจิก และก็มีน แล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับ